ขอเก็บนะคะ อุ้มนี่ นี่ค่ะ ขานะคะ เบิ่งค่ะ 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 ขาค่ะ ขาค่ะ ขา เบิ่งค่ะ บ้านเมืองเชียงของ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ขอโทษขออภัยมากมายนะคะ ที่หวายมือเดียวค่ะ หมู่เจ้าค่ะ วันเหมือนเดิมนะคะ ลืมเอาขากล้องมาค่ะ หมู่เจ้าค่ะ มือหนึ่งก็เลยจับกล้องเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ผีเห็ดเข้าสิงค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูเห็ดนะคะ เข้ามาถึงเจอเลยค่ะ หมู่เจ้าค่ะ อ้าว อยู่ตรงไหนอะ มองไม่เห็นเลยอะ นี่ค่ะ แต่เขาดอกยังเล็กอยู่นะคะ เราจะยังไม่ได้เอาเขาค่ะ เฮากะสิย่างไปเรื่อยๆนะคะ หมู่เจ้าค่ะ เดินหาไปเรื่อยๆนะคะ ตรงที่แอนมาเก็บนี่ แอนมากับน้องสาวสองคนนะคะ วันนี้สิประมาณแบบว่าอยู่ติดถนนไม่ได้ลึกมากมายค่ะ ป่าแถวที่แอนมา วันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำงาน เอ้ย เก็บเห็ดก่อนไปทำงานค่ะ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็สิเข้าไปขายบุฟเฟ่ต์ซอยน้องนะคะ หมู่เจ้าคะ ตอนนี้แอนจะออกลงมาถนนมาดูเห็ดถนนนะคะ ขอบถนน แอนไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงนี้เห็ดมันขึ้นอยู่แต่กับถนนเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ่ายไหม นี่ค่ะ อุ้มต่อไปนะคะ
มันออกกันในหนทาง ว่าต้องไปย่างดอกในอันนั้นน่ะ
แสงแดดนี่ บางทีกล้องนี่ก็บ่ได้มองเห็นนะคะ ฉันก็จกๆไปซื่อๆนะคะ ค่ะ อุ้ย โอ้ย หินมันก็กัดหนูนะคะ โอ้โห ดังอึดเลยนะคะ
เหลืองอร่ามปานว่าทอง
เจ้าคือบ่เก็บ เพื่อนร่วมเดินทางไม่เก็บนะคะ เขาว่ามันดอกเล็กค่ะ แต่ว่าเห็ดหน้าฮ้อนนี่ ดอกประมาณนี้ก็บ่ถือว่าน้อยนะคะ เฮาก็ได้เรียกเอาล่ะค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ แต่ว่ามันสิเก็บค่อนข้างที่สิยากอยู่นะคะ เป็นหญ้าคุ้มไหมคะ สิเรียกเอานะคะ อุ้ย หกค่ะ เก็บไปหั่นนะคะ เหลืองทองเลยค่ะ แม่หนึ่งไม่เก็บพุ่นนะ เฮ้ย พุ่นนะ
เดี๋ยว เอาไว้มันกินที่ได้เห็ดเต็มตาแล้ว
เอาเห็ดหลายยังวะ แฮ่แฮ่ ค่ะ สวยงามตระการตานะคะ ดอกส่ำนี่พอดีเก็บค่ะ บ่แม่นบาน ดอกน้อยนะคะ นี่ค่ะของแอน ของแอนได้หยุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาไปต่อกันนะคะ
แม่นั่นแม่
เดี๋ยวค่ะ สวยงามตระการตานะคะ ให้เด็กๆเก็บนะคะ
นี่ละ
ค่ะ
ออกหลายคักปีนี้เนาะ
แม่น มึง
โอ้ย น้อยแฮงพุ่นเหรอ
น้อยแฮงมึงค่ะ เดี๋ยวสิเก็บกองให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ
ตั้งเอามันบ่สั่นบ่
บ่ ค่ะ
เห็นแล้วบ่มีด
เห็นแล้ว ดอกน้อยนะคะ มึงค่ะ ดอกเล็กแต่เราก็เก็บอยู่นะคะ ค่ะ
โอ้ย แม่หลืบเป็นหลืบ
โอ้ย เห็ดนะคะ เห็ดหลายคักค่ะหมู่เจ้าค่ะ ปีนี้ แต่ดอกยังบ่ทันได้ใหญ่หลายนะคะ แอนก็สิคัดเอานะคะ นี่ค่ะ นะคะ นะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้โห นี่ค่ะนะ ขาเล็กขาน้อยขาใหญ่นะคะ เยอะมาก เยอะจริงๆ แต่ตัวเล็กค่ะ แบบนี้เราไม่เก็บนะคะ แต่ว่าอุ้มนี่เป็นตาเก็บบ่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นเนาะค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะ เอาไปพอได้อัน ได้ผัดเนยนะคะ เบิ่งค่ะ หลายคักค่ะหมู่เจ้าค่ะ ว้าว เบิ่งค่ะ มันดอกบ่ใหญ่นะคะ ดอกซ้ำนี่ เฮาก็บ่อยากเก็บมันค่ะหมู่เจ้าค่ะ แอนบ่เก็บนะคะ ดอกซ้ำนี่ แอนสิย่องมาเอาดอกใหญ่นิดนึงนี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮากะ ค่ะ เก็บออกให้เพื่อนๆดูนะคะ เบิ่งค่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถืออัน เก็บเห็ดนี่สิเก็บบ่ค่อยงามนะคะ แต่ก็อยากเก็บให้ทุกๆคนดูค่ะ โอ้ย แอนไม่อยากจะเหยียบมันเลยค่ะ เบิ่งค่ะ
เหยียบมันด้านนังเบิ่ง
เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ดูขาเขา ขาเขานะคะ เจ้าขาค่ะ ค่ะ นี่เราจะเลือกเอาอยู่ ดอกขนาดนี้นะคะ อุ้ย ซ้ำนี่พอค่ะ ยองๆ เอา พอเฮาได้ไปปักใส่น้ำมันค่ะ เบิ่งนะคะ บ่ได้เก็บนะคะ เพิ่นเรียกเอาค่ะ แต่ก็ไม่เก็บนะคะ เฮาเรียกค่ะ อันนี้เห็ดฮินโดนะคะนี่ โอ้ย ขนาดป่าฮินโดยังเกิดขนาดนี้นะคะ ฝั่งแอนอยู่นั่น เบิ่งค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ไม่ตรงไหนไม่เคยเกิดก็เกิดแบบสุดฤทธิ์สุดเดชไหมคะ หมู่เจ้าค่ะ เบิ่ง อันนี้นี่บ่เก็บนะคะ เฮาสิเอาไว้ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ดูค่ะ ไม่เก็บนะคะ ไปต่อค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เพราะว่าป่าฮินโดนี่ เฮาสิฮู้อยู่ว่ากี่คนค่ะ ไปเว้าง่ายๆ ว่า เป็นป่าที่เรารู้แล้วก็เราสามารถเก็บเขาไว้แล้วก็มาเอาตอนเขาโตได้นะแม่ค่ะ มีใครมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ แอนเห็นดอกหนึ่ง ดอกใหญ่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ดูนะคะ เราจะมาเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ป๊าด มองนี่ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่มากค่ะ เบิ่งค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ในที่สุดเราก็เจอดอกใหญ่ค่ะ เบิ่งค่ะ ถ้าดอกขนาดนี้นี่แอนเก็บนะคะ นี่ค่ะ แต่เฮาก็สิเลือกเก็บนะแม่ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ เป็นจังได๋ <laughs> ป่าเห็ดค่ะ ป่าเห็ด เบิ่งค่ะ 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 หมู่เจ้าค่ะ มา <laughs> อีกคนนึงมาถังดังฮิตๆ นะคะ นี่ค่ะ โอ้ ดูขาเขาค่ะ ดูขาค่ะ สาวอุดรเก็บเห็ดบ่งามนะคะ ดูค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราจะกองไว้แบบนี้นะคะ เห็ดมิเข้าใจนะตรงนี้เลยนะคะว่าทำไมคนที่เขาทำ YouTube เขาเก็บเห็ด ทำไมเขาเก็บเห็ดไม่สวยนะคะ ปกติแอนจะเป็นคนเก็บเห็ดสวยนะคะ ดูค่ะ ว่ามือหนึ่งมันจับกล้องนะแม่ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ มันเก็บบ่ได้แม่ค่ะ
บ่เก็บแล้วก็ตายนี่
น้องสาวอุดรว่า วิสัยทัศน์ออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาสิดอกซ้ำนี่ค่ะ
แล้วเฒ่าแล้วเนาะ มันนั่นนี่
น้องสาวอุดรเลยว่าให้เก็บค่ะ
เราบ่ใหญ่กว่านี้เหรอ
มีดแอนหายไปหนึ่งดวงแล้วนะคะหนึ่งมีดแล้วนะคะ เก็บไปกระทิมมีดไปนั่มค่ะมื้อเจ้าค่ะ นั่นค่ะ ต้องไปแย่งมีดเขานะคะ
โอ้โหนี่ก็สิใหญ่คือกันเด้อนี่
เดี๋ยว ฮินโดซ้ำนี่โกโบนี่ว่าต้องพาก
นี่แล้วก็แล้วดอกซ้ำนี่แล้วบ่ใหญ่อีกหรอ
นี่แม่นอยู่ดอกกันนี่นี่
แล้วเต็มแมทแล้วเหรอนะ
สมนมเห็ดว่าเขาเต็มแมทแล้วนะคะ ขนาดนี้ แต่ว่ากะสิแมนอีหลีเด้อค่ะนี่
เข่าหั่นนะ
ดอกเห็ดนี่ มันเป็นดอกประมาณที่ว่า เมื่ออายุไขหรอไหมคะนี่ นี่ค่ะ
ว่าเขาเฒ่าเหรอ
นี่อันเก็บในสไตล์แอนนะคะ เรียกสิว่าสาวอุดรคือเก็บเห็ดบางงามแต่ว่าแมนนะคะ เพราะว่า เก็บเห็ดมือเดียวค่ะ ดูนะคะ เยอะจริงๆนะคะ อันนี้สาวดอนเมบนะคะ ให้เพื่อนร่วมเดินทางเก็บค่ะ ดูนะคะ หมูคุ้มๆด้วยนะ ดูเขาเก็บค่ะ เขาสิประณีตมากนะคะ หมูตัวนี้นี่เขาไม่เก็บเห็ดแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เบิ่งค่ะมือเจ้าค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้มันก็ไม่รู้จะ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เก็บอะไรแต่มันเป็นเห็ดหนาส้มมือไหมคะเบิ้งค่ะ ดูค่ะ
บ่ขึ้นละอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ดูแค่นี้นะคะเขาบอก ฝั่งนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆคะบ้างค่ะ โอ้ยดูค่ะ
แอน
ดูนะคะ เขาบอกสาวอุดรตาดีนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
ดูค่ะ เก็บยังไงอะ ดูค่ะ เราจะ ดูค่ะ
สาวอุดรเหยียบจนมันอุ้ย
<laughs> สาวอุดรเอาผัวแต่น้อย สาวอุดรตาฟางค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เบิ่งเลยค่ะ ซุ่มแบบนี้บ่ใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นนั่นเฮ็ดอันนาฮ้อนนะแม่ค่ะ เขาสิเอาอัน ไปพัดกินมาแรงเทียเดียวนี่ได้นะคะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ อ๋อ เบิ่งค่ะ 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 เสร็จจังไหนดีคะ เก็บสิคะ ค่ะ ตรงนี้ หมดแน่นะคะ เพื่อนๆ หลายคนถามว่า อาจจะสงสัย บ่แม่นถามค่ะว่า มาเก็บเห็ดแบบนี้ มีเห็บไหม มีเห็นหมากเห็บนะแม่ค่ะ พวกสายป่าเก็บเห็ดนี่เขาจะรู้นะคะ เขาจะฉีดยากันเห็บกันไหมคะ มื้อเจ้าคะ ฉีดยากันเห็บกันทุกคนนะคะ กินบ่ได้นะคะนี่ หน้ามุมหน้าแหล่ค่ะ กินบ่เป็นค่ะ โอ้ย เหนื่อยเลยค่ะทั้งวัน แต่กะบ่แม่นทั้งวันนะคะ 2 ชั่วโมงก่อนเริ่มงานเหมือนที่แอนว่าค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ